อ๋ออยู่ด้านบนอยู่ด้านบน โอ้นั่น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 แม่ยืนซะแบบข้างบนเลยนะความจริงเราแบบ เราก็อยากจะไปแบบโซยมันสักหน่อยนะแต่ว่าเราเพิ่งเกิดอ่ะเดี๋ยวเราจะโดนคุมกำเนิดซะก่อนใจเย็น โตแล้วโตแล้ว โตแล้วนี่เราลองไปแบบ ไปสะกิดพี่แกหน่อยพระนี้ สวัสดีมันไม่ AFK นะนี่ มันล่อเราทีเดียวตายแน่อย่าอย่าอย่า <laughs> หมอนี่เหมือนมันจะรู้นะว่าเราจะแบบมาสะกิดอ่ะ ก็ถือว่ามันรู้ดีนะก็มันรู้ดี ตะกายดิตะกายตึกไปหนึ่งที เนี่ยผมสามารถล่าตัวนี้ได้เลยนะผมเล่นตัวเนี้ย ผมว่านะ รอผมเป็นอดัลก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย ตัวใหญ่มากเอ้าแล้วโดนไงอันนี้โอ้โหวิ่งสองคำเท่านั้นคือตัวอะไรอ่ะมันเหมือนแก้วมังกรกลายพันธุ์บ้านนี้มันเหมือนดอกของแก้วมังกรอ่ะ โว้วโว้วโว้วแล้วเหมือน เฮ้ยแล้วบอกนะว่า พ่อมันมาแก้แค้นอ่ะ เอาแล้วพี่แกเอาจริงไง กัดคาน้ำเลยมึงเอ้ย เอาว่ะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นลูกนะลูกโดนไปแล้วหนึ่งพ่อมาเอา <laughs> พ่อนี้หางจุดตูดเลยนะไอ้ตายเถอะโอ้โหตบพ่อลูกอยู่ข้างกันเลยทีนี้นอนเลยกู เฮ้ยเราไปสติลได้นะผมว่ามันชอบปีนมันชอบปีนในมอนี้เราปีนก่อนฮึบ สติลเลย <laughs> มันมาแล้ว <laughs> ตายที่ได้มันนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยระวังนะไอ้หมอนั่นมัน อันนี้อ๋อใครอ๋อยังไม่มาหรอนึกว่ามาใกล้แล้วอันนี้ ไอ้หมอนั่นมันแบบไอ้นี่มากเลยนะ aggressive มากระวังระวังเฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยคุณบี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  อ้า โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าละติด มันขี้งกซะด้วยอ่ะสามารถปะคุณบีวีบีวีวีอ่ะสามารถซัดมาได้ป่ะอันนี้เฮ้ยมัน aggressive นะคุณตูระวัง เออหนีไปโอ้เล่นเป็นสัตว์น้ำเหรอ เอาวะนัวแล้ว ในจังหวะนี้ เอาให้มันเป็นศพเดี๋ยวฉันจะกินมันเองอ่ะ โอ้ยลดไปนิดเดียวเองอ่ะหมายถึงคุณตูนอ่ะนะ ได้สู้ได้สู้นี้ มันยอมแล้วอันนี้มันยอมแล้วเหมือนมันจะหนีแล้ว ตามต่อปะ <laughs> อยู่บนพื้น อยู่บนพื้นไม่ไหวนะนี้ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเอาจริงเอาจังตามอย่างสุด เฮ้ยไหวเหรอ ไหวปะ ถอยก่อน <laughs> งานเข้าแล้วมึงเอ้ย ระวังมันโหดจริงไอ้แก้วมังกรตัวเนี้ย ไม่นะ <laughs> เราเสียเพื่อนเราไปแล้วอ่ะ อุ้ยแล้วพี่เบิ้มมาไงพี่เบิ้มจัดการมาได้ปะไอ้หมอนั้นหายไปไหนละหนีไปแล้วเหรอเฮ้ยให้ตายที ตัวมาแล้วนะ ดูจังไงไว้ดูอ่ะโอ้ยมันยังไม่หนีมันยังไม่หนีมันยังอยู่ที่เดิม ให้ตายเถอะ มันติดบีดนะน่ะมันโดนไอ้ตัวยักษ์กัดอ่ะโอ้มันหนีขึ้นกำแพงไปแล้วอ่ะ เออเผาสดมึงเอ้ยให้ทุกแก่ท่านตอนนี้มึงโดน เฮ้ยโอ้แล้วเป็นอดัลแล้วไงอันนี้ ฉันขอไปซัดมันได้ปะ ว้าว เกือบโดนงำเนี่ย หายไปแล้วอะ งำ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 โอ้ย เอามันนอนอยู่แล้วทำไมมันตี <laughs> ได้อะ โถ่ ตายเถอะ ก็ตัวใหญ่ซะเปล่ามากินของที่เขาแบบสปาวให้ตายเถอะว่าแต่ผมขอไปหาอาหารก่อนแล้วกันไม่น่าจะไหวแล้ว <laughs> ให้ตายสิไอตัวนี้คือตัวไหนวะคำรามบอกกูทีสิ เสียงเขาพลักชะมัดเลยอะ เหมือนโดนตะเหยียบตะปูโดนตะปูแทงยังไงก็ไม่รู้ นั่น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  รัก ขอตัวนั้นเลยตัวนั้นเลย แอบอยู่ในนี้เหรอ สวัสดี งำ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  งำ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  ไปเหยียบฉันเถอะ โถเอ้ยให้ตายสิเกือบจะได้มันมาแล้วอ่ะ บินหนีไปแล้วจะก็ลงมาสิกรวกบินต่ออย่างนั้นไม่ใช่อะไรที่ดีนะตามเลยตามเลยตามเลย บอกเลยว่าฉันบลีดอร่อยมากเลยนะอันนี้ ฮึบ มึงเอ้ยเกือบโดน เอาแล้วหล่นละ ส่วนฉันงำงำ มื้อเย็นนี้ งำ ไม่หนีลงหลุมเหรอ หนีลงหลุมก็ไม่รอดหรอกนะ ฉันไปหมด นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่หลุมนี้ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอาหารอาหารอาหาร เออขอกินหน่อยได้ไหมล่างไม่มีอาหารเลยเหรอ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันอยู่นั่นหรือเปล่า สวัสดีเจอกันอีกแล้ว เออมึงมาสิ แล้วเราก็หากันเจอยังไงล่ะ โอเค รอด ตายแล้วเฮ้ยผมไปล่าสองหัวนั่นได้ปะขอดูล่าลาวก่อนเดี๋ยว มันแตกฝูงปุ๊บ เราเอาเลย ผมว่าผมเริ่มหิวแล้ว เพราะว่าถ้าเราซัดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยว มาเร็วเลยเดี๋ยวพวกนี้มันเห็นใจไงแล้ว มันมาซัดเราสะกดรอยเลยสะกดรอยเลยดู ไปไหนแล้ว อุ้ยน่ารักมากเลยแต่โลกใบนี้มันโหดร้ายนะคุณงูสองหัว งำงำ โลกใบนี้ มันไม่ได้ใจดีหรอกนะ คุณงู ฮึบ ติดบีดสิ ทุกทรมานไหม ทรมานใช่ไหมล่ะ เอาผัดกันจิกผัดกันจิกคุณไก่โอ๊ยมันโดนไปหนึ่งทีเหรอ เออ เฮ้ย เออ ตีเข้าไหม <laughs> ตีเข้าไหม เฮ้ยระวังนะระวังระวังไอ้ม่วงไอ้ม่วงมันเหมือนจะเป็นเพื่อนมันน่ะมันซัดนะ ตัวระวังตัวระวังตัวระวัง <laughs> มึงเอ้ย <laughs> เฮ้ยระวังระวังไอ้ม่วงเอาจริงอุ้ยไทเกอร์มาไงอันนี้เจอแน่มึงเจอแน่ ซัดเลยซัดเลยซัดเลย เออ เฮ้ยคุณเอ็ดวาร์ดต้องช่วยแล้วในจังหวะนี้ไอ้หมอนั่นชมพูซัดมัน เออ ข้ามาเยอะนะเจ้ากรวก ฮะฮะ โอ้ยแล้วตีเหมือนจะตีไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะตีคุณไทเกอร์อ่ะสมแล้วที่เป็นตุ่นแล้วทำไมตัวผมมันเดินแปลกๆอ่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมเดี๋ยวมาเด้อ <laughs> เหมือนจะโดน skill อะไรไม่รู้อ่ะขุดรูนี้ก่อนซัดเลยเออโอ้โหแล้วตีมันเยอะมากไหวปะเนี่ยทุกคน ทุกคนตัวใหญ่มากอ่ะผมอยากจะช่วยเต็มที่เลยนะดูตัวผมดิเออไปหนึ่งละ เออช่วยคุณไทเกอร์หน่อยได้ไหม <laughs> ระวังระวังมันเยอะมาก ถอยถอยก่อนคุณไอวาดบินหนี บินหนีก่อน มีปีกแล้วอ่ะบินหนีก่อน <laughs> หุยแย่แล้ว <laughs> ไม่นะคุณเอ็ดวาร์ดตัวโคตรเท่เลยอ่ะ ตัวใหญ่เกินไปอ่ะ โอเคคุณไทเกอร์รอดนะ เฮ้ยผมว่าเราถอยก่อนอันนี้ตรงนี้แย่แล้วตรงนี้แย่ หุยหุยตรงนั้นเฮ้ยต้องเปิดแล้วจระเข้ ซัดเลย โดนหนึ่งที เอ๊ะ ตามเลยตามเลยไอหมอนี่อย่าให้มันลงน้ำ โถเอ้ย ไม่ทันอะลงไปแล้วอะ โอ้ย เฮ้ยมีช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตรงนี้ตรงนี้ ข้าขอมุดโพงก่อนละเจอกัน <laughs> มันมุดโพงได้